สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุขคนที่ผ่านทางเข้ามารับชมช่องยวนไทบ้านโคกนะครับ เตรียมอุปกรณ์ใส่กับหนูกันครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผมใช้เป็นยาข้าวโพด แต่ว่ามีพิเศษมาคือว่า มีหัวเสียครับ หัวเสียจากทางช่อง น้องคิวชาแนลนะครับส่งมาให้ลองใช้นะครับ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ผมห้ามซื้อแกแล้วว่าแกบอกขายแกอีหลองส่งมาให้ใช้เบิ่งนะครับก็ส่งมาให้ไล่เลยครับ ผมแบ่งใส่ขวดน้อยไว้แล้ว ผมไปซื้อขวดสเปรย์นี่มาสามสิบบาทนะครับแบ่งใส่ เมื่อนี้เขาใช้เป็นกับ วงเรียนคือเก่าครับยี่สิบสองลัง เบิ่งว่าหัวเสียน้อง คิวชาแนลนี่ได้หุ่นบ่เนาะครับหน่วยเขาดีบ่เนาะครับ ไปครับไปใส่กับกันครับพ่อแม่พี่น้อง หลังนี้ใส่ไว้ปากหูเลยครับน้อง หัวเสียครับ คนซ่องปิดพอ ครับ ปิดน้อยๆพอครับ ลองดูครับ ไปครับใส่กลับต่อครับพ่อแม่พี่น้อง ใส่กลับเรียบร้อยครับพ่อแม่พี่น้อง รอลุ้นกันตอนยามครับมาเนี่ย รอกันยามมื้อเช้าครับพ่อแม่พี่น้อง ยามกลับกันมาลุ้นกันเบิ่ง ว่าเสียน้องคิวชาแนลทำงานดีบ่ เอาพยายามร่างไก่ขึ้นมาครับอู้สุดหนาคุณ พยายามร่างไก่ขึ้นมาครับไป ร่างแรกอยู่คือเก่าครับพ่อแม่พี่น้องไม่ทำงาน จะคุยไม่ไหมเลยครับ บอกเขาหนูบอกเขาผมใส่ไว้นี่ เก็บครับรุ่นล่างต่อไปครับ วงล่างนี้ แสดงว่านูยางสนครับ ใส่ไปหางนี้เราลวดมาอยู่ที่ แสดงว่านูออกอยู่ครับ นูออกแต่ว่าบอกเขากลับ เหมือนกลับลังสุดท้ายกันครับพ่อแม่พี่น้อง หลังที่ยี่สิบสอง อยู่คือเก่า ยี่สิบสองลัง บ่ทำงานจักลังเลยครับ แต่หนูออกนะครับ เนี่ย หนูบ่วงลังนี่ก็ หนูยางสนเนี่ย เดี๋ยว ลวดลมเลยแต่บอกเขาบวง สรุปคลิปนี้เหี่ยวนะครับพ่อแม่พี่น้องแต่ผมไม่หลงให้เบิ่งว่า หัวเสียนี่อาจได้ใช้ได้เป็นบางพื้นที่เนาะ หนูพื้นที่นี่มันอาจอีบ่มักกินซะนี่ก็ได้ เดี๋ยวมื้อแลงนี่ผมอีลองเอาหำมาใส่ครับเอาหำกับข้าวเปียกมาใส่ รอเบิ่งมันอีเขาอีออกบ่เนาะ แล้วก็สูตรนั้นมันน่าอีดีแต่ว่ามันเคย สำหรับหัวเสียน้องคิวนี้ การที่ดีก็สำหรับบางพื้นที่เนาะครับ แต่หนูออกนะครับหนูนะ แต่บ่เขากลับ หนูยางสนบวงอยู่ เดี๋ยวจะได้ลอง พยายามหาไม้ไม้เอาหัวเสียไปลองมึงอีกครับแต่สำหรับไม้นี้นี่ผมคือว่าต้องหาเอาหำเอาหำกับข้าวเปียกมาอ้อย ครับคลิปนี้ก็บ่มีผลงานเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ กับยี่สิบสองลัง กับบวงอีก บวงก็หายไปไล่แล้วครับเบิ่งแล้วบางตา สำหรับคลิปนี้อำลาจากกันแค่นี้ครับ สวัสดีครับ